พับ พับปีไป พับปีไป พับ พับปีไป พับ พับพับพับ
อันนี้เขาเรียกว่า Alice in Wonderland
เล็กมันอยู่แรง
มีอะไรบ้างลินนาดูซิ
นาดูสิ
มีอะไรบ้างเนี่ย
นาดูนะ
อ่ะไหนผู้หญิง ลินนาชี้ดิไหนผู้หญิง ไหนกระต่าย ไหนกระต่ายดูดิ
นี่เอานี่
แล้วไหนผู้ชาย โอเค ไหนดอกไม้ และไหนเห็ด ไหนเต่าทอง ไหนผีเสื้อ ผีเสื้อเขาเรียกว่าอะไร บัตอะไร
ปัดไหล
บัตเตอร์ฟลาย
ปัดซ้าย